สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้เรายังอยู่กับ fuzz อยู่นะครับผมในช่วงนี้นะครับผมครับก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบเสียงนะครับผมระหว่างตัว P Classic นะครับผมกับตัว Nano นะครับก็เป็น ตระกูล bigmuff ทั้งคู่นะครับผมครับพูดถึง fuzz เนี่ยก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็คือ fuzz เนี่ยมันจำลองเสียง แอมที่เสียหายนะครับพวกแอมแตกดอกแตกหรือแอมที่เปิด gain จนล้นนะครับผมเปิดเสียง clean จนล้นเนี่ย พวก fuzz เนี่ยในยุคแรกๆเนี่ย เสียงแตกเนี่ยมันเข้ามาในก่อนที่จะเป็น overdrive ก่อนที่จะเป็น distortion เนี่ยมันเป็น fuzz มาก่อนนะครับก็คือเกิดจากนี่แหละครับอย่างที่บอกเลยว่าเปิดแอมจนล้นก็ลำโพงแตกหรือว่าแอมค่อนข้างจะเบลอเสียงเบลอเนี่ยก็ทำให้เสียงเกิดเสียงแตกครับผมคราวนี้ผู้ผลิตผู้คิดค้นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็ได้ผลิต fuzz ขึ้นมาก่อนนะครับผมครับก็คือใช้ทรานซิสเตอร์นะครับผมมา คลิป สัญญาณนะครับคลิปสัญญาณให้มันพร้อมกับขยายไปด้วยนะครับเพื่อจำลองเสียง ลำโพงที่ดอกแตกหรือว่าลำโพงที่หรือว่าแอมที่เปิดจน gain ล้นเปิด แอมเสียง clean เนี่ยที่เปิดจนล้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะครับผมจริงๆเรื่องลึกๆเนี่ยเรื่องทางเทคนิคเนี่ยผมจะไม่ค่อยจะรู้มากนะครับยอมรับเลยครับผมก็จะอธิบายเป็น ให้เพื่อนๆฟังไปในภาคของเสียงซะมากกว่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบเสียงกันนะครับผมระหว่าง P Classic นะครับแล้วก็ตัว Nano bigmuff นะครับผมโอเคครับผมจะเริ่มที่ตัว bigmuff ก่อนนะครับผม bigmuff ตัว P bigmuff นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับโทนเนี่ยอยู่ที่แฟตนะครับผมแล้วก็ sustain เนี่ยอยู่ประมาณ บ่ายเกือบบ่ายสามนะครับผม โทนสุดนะครับผม ครับคราวนี้เราจะมาลองอัด sustain กันบ้างนะครับผม ผมว่าจริงๆ ถ้าเกิดทำเป็น blind test เนี่ย ถ้าทำเป็น blind test เนี่ยเผลอๆผมว่าฟังออกยากเลยนะครับว่าก้อนไหนเป็น Pi Classic หรือว่าก้อนไหนเป็น Nano Big Muff นะครับผมเสียงค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปเปรียบเทียบเสียงนะครับผมระหว่างตัว Pi Classic นะครับผมแล้วก็ Nano Big Muff นะครับผมซึ่งอยู่ในซีรีส์ของ Big Muff นะครับผมถ้าส่วนตัวเนี่ยผมว่า ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับผม ถ้าอาจจะมีแบบคลาดเคลื่อนกันตรง ตำแหน่งของโทนนะครับผมแต่ถ้าเกิดปรับเนี่ยไล่กันเนี่ยผมว่าโทนอยู่ใกล้ๆกันอยู่นะครับผมถ้า blind test อย่างที่บอกเลยว่าถ้า blind test เนี่ยก็ ฟังค่อนข้างจะยากเลยนะครับผมถ้าผมปิดเนี่ย2ก้อนแล้วให้ฟังเสียงเนี่ยก็เรียกว่าฟังออกยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ถ้าเกิดคนชอบสวยเนี่ยผมว่าไอตัว Big Muff ตัวใหญ่เนี่ยมันสวย ครับผมแต่มีขนาดใหญ่หน่อยครับผมตัวเนี้ยน่าเอาลงบอร์ดผมว่าลงบอร์ดแล้วมันหล่อแต่ว่าข้อเสียก็คือมันใหญ่นะครับผมแต่น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดชอบเสียงของ Big Muff แต่ว่าต้องการเนื้อที่ประหยัดบอร์ดเนี่ยผมว่าตัว Nano Big Muff เนี่ยก็ได้อยู่ครับผมเสียงค่อนข้างจะมีความใกล้เคียงกันอยู่ครับผมถ้าอยากให้เปรียบเทียบก้อนไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมถ้าที่ช็อปผมมีของเนี่ยเดี๋ยวผมจะ หยิบมา test ให้เพื่อนๆได้ฟังเหมือนคลิปนี้นะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ